กราบสวัสดีทุกท่านนะครับในช่องทาง YouTube มาร์ท พาไปมูนะครับ
อ๋อต้องสิบห้าวอ
วันนี้นะครับก็
เดี๋ยวต้องยางก็
ยังอยู่ทับเบิกเหมือนเดิมนะครับบรรยากาศฝนตกนะครับ ฝนตกทุกวันนะครับแต่ก็บรรยากาศดีนะครับหน้าฝนนะครับใครที่อยากจะมาชมทะเลหมอกผมก็แนะนำช่วงนี้แหละนะครับเพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝนนะครับแล้วก็หมอกก็มีทุกวันนั่นแหละนะครับถ้าเราจะมาดูทะเลหมอกเดี๋ยวผมให้ชมนะครับ นี่เห็นไหม หมอกทั้งนั้นนะครับแล้วมันจะมีฝนด้วยแหละนะครับ ใครที่อยากจะมาเที่ยวนะครับภูทับเบิกนะครับช่วงนี้ผมก็แนะนำเป็นหน้าฝนนี่แหละนะ เรามาชมทะเลหมอกแต่ว่า ทะเลหมอกผมเห็นตั้งแต่มาวันแรกแล้วนะครับเพราะว่ามาเที่ยวมาพัก อยู่ที่นี่3 วัน 3 คืน 4 วันนะครับ นานๆทีก็ได้มาครับปีละครั้งเนาะ บรรยากาศดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยว ว่าจะเดินชม เดินเล่นนะครับว่าจะออกไปเดินเล่นด้านนอกชมบรรยากาศเดินไป ไม่น่าจะได้ขับรถหรอก เพราะว่าฝนมันตกนะครับก็ได้ยืมร่มนะครับที่พักมา ใครที่อยากจะมานะครับผมก็แนะนำสถานที่พักแล้วกันนะครับบ้านชมวิวนะครับบ้านชมวิว เพราะว่า บรรยากาศดีครับน่าอยู่ที่หน้าผานะครับ ไปเดี๋ยวเราเดินชมบรรยากาศกันดีกว่านะ วันนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศ ช่วงเช้านะครับ บรรยากาศดีนะครับดู หมอกเต็มไปเลยแต่ว่ามันยังมีฝนโปรยปรายนิดนึงนะครับ แต่ก่อนปี2 ปีที่แล้วที่ผมมานะครับแถวนี้มีแต่สวนกะหล่ำทั้งนั้นเลยนะครับแต่ทุกวันนี้ ชาวบ้านนะครับมาปลูกเป็น ไร่ข้าวโพดหมดแล้วนะครับเนี่ย ตรงที่ผมเดินเนี่ยตรงเนี้ย แต่ก่อนนะเป็นสวนกะหล่ำทั้งนั้นเลยนะครับ ทุกวันนี้เป็นไร่ข้าวโพดหมดแล้วนะ ฝนตกครับ กางร่มมา
บรรยากาศสุดยอด
เดิ นทางกางร่มมา2 คนเนี่ย เรามาอยู่หลายวันนะครับเราก็อยากจะมาเที่ยวแบบว่า เน้นเดิน
ชมวิว
เอาบรรยากาศชมวิวนะครับแต่ว่า บางวันมันก็ไม่เป็นใจฝนตกแต่เราก็ ไม่เป็นไรครับไม่ใช่อุปสรรคของเราเราก็มีร่มอยู่ นะครับโอ้ เรามีร่มอยู่นะครับเราเดิน นู่นจะเดินไปนู่นนะครับ
โอ้โหกับป้ากับป้า
ว่าจะไป คาเฟ่ ถ้าจะไปคาเฟ่เนี่ยมีที่พักเยอะแยะนะครับแต่ว่า ไม่รู้ว่าที่พักชื่ออะไร ใครที่จะมาช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ก็ เลือกวันมาแล้วกันเราไม่รู้ว่าวันไหนจะ ได้ดูทะเลหมอกวันไหนจะเป็นแบบ หมอกทึบไปเลยนะครับ ฝนตกจริงๆฝนตกแต่ว่าไม่แรงหรอก บรรยากาศดีดู เย็น แต่ว่าไม่ถึงกับหนาวเท่าไหร่นะเย็น อากาศดีครับอากาศดีช่วงนี้ ดอกไม้ก็สวย เนี่ยมุมนี้ก็สวย
โอ้
น้ำป่า น้ำป่าอู้ น้ำป่าไหลหลากเดี๋ยวข้ามไป น้ำบนภูลงมา มุมนี้ก็สวยบรรยากาศสวยนะช่วงนี้
โอ้
ฝนตกแล้วก็บรรยากาศ
พี่สาวมาไทยวะ
สวยงามมากเลย ก็ในไทยอยู่บ่
ที่งานเดียวกันด้วย
บ่รู้ว่ะ นั่นเอง
โอ้
ดู บรรยากาศ หมอกนะครับด้านล่างเป็นหมอก
ไหนๆก็มา
ที่พักนี้ก็เหมาะนะครับ ใครอยากจะมาก็ลองติดต่อเจ้าของ ดูแล้วกันนะครับ บรรยากาศสวยครับบรรยากาศสวย บรรยากาศดี ด้านหลังนะครับ
ไม่ได้ลองมาผลอยู่
ฝนเริ่มหยุดแล้วนะครับทุกท่านนะครับ ฝนเริ่มหยุดบรรยากาศดีครับ ไม่ค่อยหนาวนะ อากาศมันไม่เท่าไหร่นะครับ บรรยากาศดีจริงๆบนนี้นะครับ ใครที่อยากจะมาเที่ยวพักผ่อนกับครอบครัวอะไรแบบนี้ก็แนะนำช่วงนี้แหละนะครับเพราะว่า ช่วงเดือนกันยาตุลาประมาณนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนนะครับแล้วก็จะมีหมอกนะครับหมอกก็เยอะนะ บรรยากาศ แต่ว่าตอนกลางคืนเนี่ยโหเย็นหนาวมากเลยแหละ ถ้าอยากจะมาเที่ยวอ่ะทับเบิกอ่ะอย่างน้อยๆเราต้องมีสัก2 คืนอ่ะ2 คืน ถึงแล้วนะครับ ด้านบนนะครับ ออกมาจากที่พักด้านครับด้านหน้าก็จะมีพวก ของฝากนะ พวกของฝากพวก แครอทพวกผลไม้อะไรแบบนี้ดูบรรยากาศ บรรยากาศนะครับด้านบน แต่ไม่รู้ว่าฝนมันจะมาอีกไหม เดี๋ยวเรา เดินไป คาเฟ่กันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปกินกาแฟกัน คาเฟ่ก็ห่างจากที่พักไม่ไกลนะ ประมาณ กิโลหนึ่งนะ ประมาณกิโลหนึ่ง นะครับ เพราะว่าผมพักอยู่ บ้านชมวิว ก็จะเดินออกมาชมบรรยากาศเอาจริงๆเดินอ่ะมันจะได้บรรยากาศกว่าเราขี่รถนะเอาจริงๆ บรรยากาศดีครับบรรยากาศ ด้านบน สวยงามมากเลย ไม่รู้ว่าคาเฟ่อยู่ตรงไหน เพราะว่าขับรถผ่านอยู่เมื่อวานน่ะเห็น เดี๋ยวเราเดินหา คาเฟ่ก่อนเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยขับรถผ่านเห็นอยู่ เห็นคาเฟ่อยู่นะครับ
นี่ค่ะพี่ลองชิมดู
หลายขวดมากนะครับเนาะ
อันนี้นะครับก็จะเป็นร้านไร่ออนละพินใช่ไหมพี่
อรพิน
อรพินนะครับภูทับเบิกนะครับก็
ไร่อรพิน ภูทับเบิก
ทาง
จุดจำหน่าย
ที่จะเข้าที่พักอ่ะ
สตรอเบอรี่สดและของฝากนะครับเนาะ
พี่ๆเจ้าของร้านน่ารักนะครับให้ชิ
นี่ครับพี่ลองชิมดู
มเยอะเลย อันนี้เป็นเมลอนใช่ไหมครับ
เมลอน
เมลอนนะครับ
มีเมลอนด้วยนะครับ
ใครที่อยากจะมาซื้อแบบพวกของฝากอะไรแบบนี้กลับบ้านอะไรกันก็แนะนำร้านนี้ครับ ราคาย่อมเยานะครับ
มีส่วนลด10%ด้วยนะคะ
มีส่วนลด 10% นะครับใครที่เห็นคลิปนี้นะแต่ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะออนเมื่อไหร่นะ <laughs> ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะออนเมื่อไหร่แกแต่ก็จะเร็วๆนี้แหละนะครับ
นะครับมีใครเข้ามาแล้วรับชมแล้วนะครับ14ท่าน
โอ้ ใครที่มาเที่ยวนะครับก็ อยากจะซื้อของฝากกลับบ้านนะครับก็ฝากร้านนี้
ครับนี่
อ่า
แล้วกันนะครับ
อรพินหนูไม่ใช่ค่ะหนูเป็น
เมื่อกี้นะครับพี่พนักงานให้ชิม ไวน์นะ ชิมหลายรสชาติอยู่ไม่ใช่ว่าเราชิมฟรีนะแต่ว่าเราซื้ออยู่นะครับเดี๋ยวเราจะออกมาซื้อเหมือนเดิม เดี๋ยวตอนนี้เราเดินไป อันนี้ก่อนนะครับไป เดินออกไปชมบรรยากาศก่อนเดี๋ยวตอนเย็นเราค่อยออกมาซื้อเนาะเพราะว่าร้านที่เราจะซื้อน่ะมันก็อยู่ใกล้ๆที่พักเรานั่นแหละนะครับเดี๋ยวเราค่อยออกมา ไปเดี๋ยวเราเจอกันด้านบนนะครับ ตอนนี้เราก็เดินได้ครึ่งทางแล้วนะครับ เพราะว่าจะขึ้นไปหอ เขาเรียกว่าอะไรหอนาฬิกาจุด หอวัดอุณหภูมิ จุดเช็คอินด้านบนนะครับ ก็ห่างจากที่พักประมาณ2 โลนะครับเราเดินมาแล้วเนี่ย นู่นเราจะเดินขึ้นไปด้านบน เหนื่อย เหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยจริงเหนื่อยจริงแต่ว่าเรามาเดินเอาบรรยากาศเนาะ ถ้าเราขับรถน่ะ มันก็ไม่ค่อยได้บรรยากาศที่เหมือน เดี๋ยวก็จะหารถขึ้นแถวนี้แหละนะครับ <laughs> รถใครผ่านมาก็จะขอขึ้น <laughs> เดี๋ยวเราเดินไปดีกว่านะ แต่ว่าก็ กลัวสีหอดอีกละ ใกล้แล้วแหละครับ เดินทางกันต่อครับอีกประมาณ1 กิโลนู่นนะครับเป้าหมายที่เราจะไปนู่น จุดแหลมๆนู่นนะครับ ไม่รู้ว่าฝนจะตกอีกหรือเปล่านะครับเพราะว่าดู เราเดินมานู่น ด้านบน ไปให้ถึงจุดหมาย <laughs> เดินนะครับ ห่างจากที่พักประมาณ2 กิโล กว่าๆเนาะ หอนาฬิกาหอ วัดอุณหภูมินะครับที่เราจะไปคือมันเป็นจุดสูงสุด รถมีครับแต่ว่าไม่ได้เช่าหรือไม่ได้ เอามาเราเดินดีกว่าเนาะ เดินเอานะครับไปกันต่อ ตอนนี้เราก็เดินมาครึ่งทางแล้วนะครับ ประมาณกิโลกว่าแล้ว เหนื่อยนะครับเพราะว่ามันเป็น ทางมันชันนะครับเวลาเราเดินมันเหนื่อย ใกล้แล้วนะครับ ใกล้แล้วนะครับใกล้แล้ว ใกล้ถึงจุดหมายแล้วนะครับเดี๋ยว เราไปหาคาเฟ่นั่งก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยขึ้นไปด้านบนนะครับ บรรยากาศดีนะ เย็น <sighs> ดูการหายใจ เหนื่อยนะครับเหนื่อยเดินขึ้นเขาดูเนี่ยทางชันขนาดเนี้ย ใกล้แล้วครับ เดินมาใกล้ละใกล้จะถึงแล้วเนาะด้านบนนะครับอีกประมาณ500 เมตรนะครับก็จะถึงแล้ว ดูทางขึ้นมา ลาด ชันแบบนี้แหละนะครับ ที่ขึ้นมา <laughs> โอ้ เหนื่อย ไป สู้กันต่อนะครับ ไปให้ถึงจุดหมายนะครับเพราะว่า เราเดินจากที่พักเนี่ยมาไกลนะ <laughs> ไม่รู้ว่าขากลับจะเดินกลับได้ไหมแต่ ดูก่อนนะครับเผื่อ โทรให้ พี่นะครับมารับ ไปกันต่อนะครับ นู่นจุดหมายเราอยู่ด้านบนนะครับ
พี่กำลัง
ถึงแล้วนะครับที่พัก เดี๋ยวแวะเข้าคาเฟ่ก่อนนะครับ เป็นร้านอาหารที่เรามากินเมื่อคืนนี่แหละ เดี๋ยวเราไปสั่งเครื่องดื่มก่อนนะครับ ถึงแล้วนะครับ คาเฟ่ หมื่นลี้ภูทับเบิก เมื่อคืนก็มากินข้าวอยู่นี่ครับอาหารก็อร่อยนะ
เย็นหวานน้อยครับ
เดี๋ยว เอาคาปูชิโน่หวานปกติ ไปเดี๋ยวพาไป
เปิดได้ไหมครับ
ไปได้ค่ะเปิดข้างนอกได้
อ๋อเนี่ย
ไปเดี๋ยวเราพาไป ชมบรรยากาศด้านนอกนะครับคาเฟ่กึ่งร้านอาหารนั่นแหละ เพราะว่าเมื่อคืนเนี้ยเราก็มากินอยู่นี่นะ ด้านหมอน วิวสวยครับวิวสวย
ไปเงี้ยหู
วิว
นี่ห้องอ๋อเราไปห้างนี้ไหมเหรอ
บ่รู้ว่าจะขี่ไปสอดใส่ อ่ะโอเคนะครับทุกท่านเราถึงจุดหมายแล้วนะครับ จุดวัดอุณหภูมินะครับอยู่ที่ทับเบิกนะครับ เนี่ย เดินนะครับถึงจุดหมายแล้ว นี่ด้านหน้า มีที่พักด้วยนะครับด้านบน ยินดีต้อนรับนะครับภูทับเบิก นี่ ป้ายนะครับ เอาถึงจุดหมายแล้ว
เอาจากที่ท่าสี
นี่
โอ้สวยอยู่
ถึงแล้วนะครับ โอ้โหวิวสวยมากเดี๋ยวผมให้ดู สวยไหมครับด้านบน วิวด้านบนนะครับเรามาถึงแล้วนะครับ อันนี้นะครับเป็นบรรยากาศด้านบนนะครับ ที่เราอยู่นะครับ เป็นจุดสูงสุดนะครับ เนี่ยเป็นหอวัดอุณหภูมินะครับ ตรงนี้
มา เอาไว้
ด้านบนนะครับ ดูลมดูเมฆดูหมอกนะครับ นู่นนะครับที่เดินมานะครับ ฝั่งนู้นนะขาวๆฝั่งนู้นนะครับ เดินมา ด้านบนนะครับ ลมแรงมากเลยนะครับ ก็เป็น จุดนะครับ จุดสูงสุดนะครับที่ ภูทับเบิกนะครับ ที่เราเดินขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ ก็เป็นวิว หอวัดอุณหภูมินะครับนี่ตรงนี้เนี่ย ทับเบิกนะครับ จุด ยอดสูงสุดของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ 1,768 เมตรนะครับ เนี่ย ที่เราเดินขึ้นมาเดี๋ยวผมให้ไปดูวิวฝั่งนู้นนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเห็นไหมนะ นู่นนะโอ้โหสวยมากเลยทุกท่าน ดูวิว ผมว่าในกล้อง อาจจะไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ สถานที่จริงสวยงามมากเลย นะครับวิว สมกับที่เราเดินขึ้นมาจริงๆนะครับ เดินเท้ามาเนี่ยจากที่พักนะครับ เพื่อจะไปดูวิว ต่างๆด้วยนะครับ ก็ประมาณ2กิโลนี่แหละ2กิโลที่เราเดินมานะครับ อยู่ด้านหลังนะครับสวยงามจริงๆนะครับ ฝนจะตกอีกแล้วนะครับ แต่ดีที่เรามีร่มมาด้วยนะครับ พอดีที่พักเขาให้ร่มมาด้วยนะครับ ยืมร่มเขามานะครับ ดูวิวบรรยากาศนู้นนะครับ สวยจริงๆ ด้านล่างก็จะเป็นที่พักต่างๆนะครับ ก็จะมีวิว ที่พักต่างๆนู้นฝั่งที่ผมพักน่ะ ก็จะ ไม่เห็นแล้วนะครับพอดี หมอก บังหมดแล้วนะครับ โอเคนะครับ ทุกท่านก็คลิปนี้เป็น EP นะ ที่เราเอาเป็นว่าเราเดินมาเที่ยวมาชมบรรยากาศแล้วกันเนาะก็คลิปนี้นะครับ EP นี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้แล้วกันเดี๋ยว EP หน้าเราจะไปไหนต่อก็ฝากกดติดตามนะครับ ฝากกด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ